จะมีสักกี่คนที่เห็นคนเตรียมงานในแต่ละครั้งที่ให้เราได้เห็นได้พูดได้คุยกันนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องครับ Yes I Am วันนี้เราจะมาคุยกันกับคนทำงานที่เรียกได้ว่าหลายๆคนไม่เคยเห็นในแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นงานวันเด็กกำพร้าวันผู้ศรัทธาหลั่งน้ำใจหรือว่าจะเป็นงานแต่ละงานที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็นคนทำงานเหล่านี้นะฮะเหล่า ชะบ๊าบชายฉกรรจ์ที่ทำหน้าที่งานอาสาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการไปส่งของให้กับเด็กกำพร้าการแพ็คของที่เป็นอาหารหรือว่าจะเป็นการไปส่งเนื้อในแต่ละครั้งนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาคุยกับจูมินนะฮะผู้ที่อยู่ในการดูแล ของศรัทธาชนที่พูดถึงเรื่องราวการทำงานของเหล่าชะบ๊าบอาสาวันนี้เรื่องราวเป็นยังไงติดตามใน Yes I Am วันนี้ครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ มุสลิมีนเรืองปราชญ์ครับชื่อจูมีนน้องๆเรียกจูมีนผู้ใหญ่ก็เรียกจูมีนใครๆก็เรียกจูมีนหมด ทำอะไรอยู่ฮะเป็นคนไม่มีงานหลักๆเลยจะส่วนใหญ่อยู่บ้านแล้วก็ดูแล คุณแม่ ถ้าถามว่าทำมาหากินอะไรก็จะมี มีเรื่องหอพักนิดหน่อยนะแล้วก็ ทำขนมขายภรรยาก็จะทำตัดชุดชุดอบายะชุดอะไรพวกนี้ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มจาก คุณพ่อเป็นคน ริเริ่มตั้งชมรมศรัทธาชนนะเริ่มกับอาจารย์ดุรชิตสุวรรณดีอาจารย์อามีนลูกเขยอาจารย์ชารีเริ่มแล้วก็มีผู้ใหญ่อีกไม่กี่คนแล้วก็ช่วงช่วงที่เขาเริ่มมาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยเขาก็จะไปเชิญผู้กองมา มาร่วมทีมเราเองเป็นลูกใช่ไหม พ่อเมื่อก่อนพ่อเป็นอิหมัมอยู่ที่มัสยิดสันติชนใช่ไหมฮะมีกิจกรรมอะไรเขาก็คือลูกด้วยกับลูก พ่อเรียกหรือพ่อไปไหนแล้วก็พาบางทีก็พาเขาไป นะขับรถให้เขาพาเขาไปอยู่กับเขาตลอดพ่อก็เราด้วยกับเราเป็นลูกเนี่ยเราก็อยู่กับเขาแล้วเราก็เห็นเขาทำ ในสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้มีใครมาจ้างทำด้วยตัวเขาเองด้วยกับความที่เขาพยายามให้สังคมมันดีขึ้นเพราะว่าพ่อพ่อจูมีเนี่ยตอนเล็กๆเนี่ยเขาเป็นเด็กกำพร้าเขาก็เขาก็อดทนขนขวายมีพี่น้องดูแลน้องมีพี่เขามีพี่เป็นอิหมัมหมัดที่อยู่สุเหร่าสุเหร่าอะไรสุเหร่าเขาเรียกสุเหร่าเล็กที่อยุธยา
อ่า
อิหมัมหมัดเรืองป่านะพี่ชาย อ่าแล้วก็เขาเองก็มาเป็นอิหมัมอยู่สันติชนเขารู้ว่าความเป็นความลำบากของการเป็นเด็กกำพร้าเนี่ยมันมันลำบากแบบไหนเขาก็ดูแลช่วงที่ช่วงที่เป็นอิหมัมอยู่สันติชนเนี่ยเขาก็ได้รับหน้าที่เป็นผู้ดูแลกองทุนซะกาตกับผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งเรียกเต้หมัดก็ดูแลเย็นวันศุกร์เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วเย็นวันศุกร์เนี่ยเขาจะมีที่สันติชนนะก็จะมีแม่ม่ายคนที่ลำบากคนที่รับซะกาตได้ก็จะมาลงทะเบียนมาแจ้งเรื่องราวตัวเองว่าอ่าแล้วก็พิจารณาให้ให้ให้ซะกาตของมูลนิธิ สันติชนไปพอตอนหลังมาก็มาทำชมรมตัวเองเนี่ยก็มันนึกเห็นถึง ด้วยความที่ตัวเองเป็นเด็กกำพร้ามาก่อนในตลอดระยะเวลาที่ที่ที่ทำงานศาสนาของพ่อของเราเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็ตั้งใจว่าเขาจะทำชมรมมาดูแลเด็กกำพร้าโดยตรงเราก็อยู่กับเขามาตลอดช่วยงานเขาขับรถให้เขาไปเยี่ยมไปอะไร
ตอนนั้นจูมินจูมิน
มันก็เลยมันก็เลยฝังอยู่ว่าเออพอลาพอลามัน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 เหมือนก็ต่อเนื่องกันมาจนพอเวลาตอนที่ย้อไม่อยู่ก็เราก็ มาช่วยเหลืองานอยู่แล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา ให้เราอยู่กับงานตรงนี้มาตลอดคือรอยยิ้มของคนที่ลำบากการที่เขาขอบคุณการที่เขาขอดุอาการที่เขาว่าขอให้อัลเลาะห์ตอบแทนเรานะเนี่ยมันมันเรียกหัวใจมันพองโตอ่ะมันมันมันชอบทำ
อืมอือฮึ
มันจนกลายเป็นว่าเฮ้ย เพราะว่าเฮ้ยเราเราทิ้งทิ้งงานนี้ไปแล้วถ้าไม่ถึงก็ถ้าไม่ได้ทำเนี่ยมันรู้สึกขาดขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งงานเด็กกำพร้าถ้าไม่ได้ไป
อืม อืมอือฮึ อืม
สมมติถ้ามันก็ยังมีอยู่แค่ครั้งเดียวนะที่ที่ผ่านมาที่ไม่ได้ไปช่วยก็ตอนโควิด
อ๋ออะฮะๆ
อ่าแล้วก็เออมันขาดรู้สึกว่ามันไม่สนุกชีวิตไม่ไม่ได้ทำอะไรเพื่อ
อืม
ที่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ย คือเริ่มจาก เริ่มจาก ชมรมศรัทธาชนจนมาเป็นมูลนิธิเนี่ยพอเรามามี เยฮารุนที่มอบที่ให้ทำมัสยิดทำศูนย์ศรัทธาชนเนี่ย พอเรามีสถานที่เนี่ยเราก็ กิจกรรมที่มันเกี่ยวเนื่องก็กิจกรรมเยาวชนก็มีมามีค่ายอบรมมามีกิจกรรมการเรียนรู้เยฮารุนเนี่ยเอาเอาที่ไปให้เอาเอาไปมอบที่ให้เนี่ยยอจูยังอยู่นะ ตอนไปมอบยอจูอยู่ในโรงพยาบาลได้ที่เสร็จก็ ไม่นานก็ไม่กี่วันไม่กี่วันจริงๆเพราะยอจูเข้าโรงพยาบาลครั้งเดียว แล้วก็แกก็เสียแต่ที่ว่าเขาเขาตั้งเยฮารุนเขาตั้งใจแล้วก็ ผู้ใหญ่หลายๆคนก็ สานต่อ เราไปดูที่จนจนมามี มัสยิดสุเหร่าขาวมัสยิดดารุลอิห์ซานหลังเก่าเนี่ย ก็มี จัดค่ายอบรมนะ
อืมอือฮึ
จัด อะไรก็เลยก็เลยมีทีมก็ถามว่าเราก็ รวมทีมกับน้องๆที่เคยช่วยงานตอนที่แบบเวลาจัดงานศรัทธาชน งานอะไรเงี้ยเราก็ไปรวมทีมช่วงแรกๆที่เราไม่มีเนี่ยเราไป ไปหาตามโรงเรียนเลยนะ
อ๋อ
แล้วก็มีเพื่อนๆที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยก็ไปกันเพราะเพราะว่าตอนนั้นน่ะ จู เคยเรียนศาสนูใช่ไหมเคยเรียนศาสนู พวกกันรุ่นพี่เรียนศาสนา แล้วก็อะไรเงี้ยก็ไปไปหากัน
อืม
ไปหาไปหาเลยไปไปขอนักเรียนมาช่วยที่ไปขอที่ศาสนูก่อน
อืม
ก็ไปได้บางมุสตาฟาบินซาเลมารุ่นมาก็จะมา ที่เด็กศาสนาก็จะไปได้พวก เรียกบางเล็กบางเล็กนะตอนนี้ก็จะเป็นคนนี้เพื่อนกัน ชื่ออุสมานผิวคลำนะคนนี้ก็ทุกวันนี้เขาเป็น เขาเป็นชบาบอยู่ที่คอริซุนนะ
อ๋อ
อ่าชบาบกลุ่มชบาบวอลเลนเทียก็
อะฮะ อา
ทำงานโคกันทำงานโคกันนะฮะ
ลงพื้นที่เหมือนกันอา อะฮะ
แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็จะเป็นรุ่นผัดรุ่นกันมาเรื่อยๆจนมามีเด็กฟุตกรด้วยนะมามาแล้วช่วงนั้นมีหลานๆเรียนอยู่
ๆอืม
มีญาติกันเรียนอยู่ก็มาเป็นพี่เลี้ยง
อืม
พอแล้วก็ก็แตกแขนงกันไปในในในกลุ่มโรงเรียน สนวีมีหลายที่
อืม
มัจลิสก็เคยมี
อืม
มิฟตาก็เคยมีมาช่วยนะเราก็ไม่ได้ว่า ช่วยเหลือกันในในด้านในด้านสังคม
อืมอือฮึ อา
มุสลิมวิทยาคารนี่
อา อะฮะ
บางกอกศึกษาบางกอกวิทยา
อา อา
มาช่วยกันเต็มที่
อืม
การทำค่ายเนี่ย สูตรสำเร็จของการทำค่ายมันไม่มี เพราะเราเอาเด็กเยาวชนเล็กๆมาอยู่ในค่ายเนี่ย มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งที่มันจะฝังอยู่ในความทรงจำของเขาว่าครั้งหนึ่งเขาเคยชีวิตร่วมกันอยู่กับ เพื่อนที่เป็นมุสลิมด้วยกัน ละหมาดร่วมกันกินข้าวด้วยกันเล่น เหมือนกับสร้างความทรงจำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าชีวิตวัยรุ่นทั่วไปเนี่ยตอนนี้เข้ามาเนี่ยเขายังเป็นเยาวชนเนี่ยพอเขาเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยบางคนก็จะ
อา เออ อะฮะ อะฮะ
ใช่ไหมด้วยกับสภาพแวดสภาพแวดล้อมที่บ้านเออสภาพอะไรเนี่ยมันก็นำพาให้เขาหลุดลอยออกไป แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่เจอเนี่ยมันจะ มีช่วงหนึ่งให้ได้ฉุดคิดเนี่ยมันก็เราเตือนเนื้อเราจะฮิดายะอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะนึกถึงค่ายอบรมเฮ้ยเราเคยอยู่ค่ายมาเราเคยปฏิบัติแบบนี้มาเราเคย
อืม อืม
มีเพื่อนอย่างนี้อะไรเงี้ยเรื่องพวกนี้มันจะเหมือนกับบางทีมันดึง มันหลอมอยู่ข้างในอยู่แล้วเนี่ยบางทีมันดึงสติกลับมาได้อะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าค่ายยี่สิบกว่าวันเนี่ยมันไม่ทำให้ใครอาเลมเดี๋ยวนั้นเลยหรอกนึกออกว่า
<chuckles>
มันไม่ทำให้ใครอาเลมเลยหรอก
เออ อะฮะ
แม้กระทั่งตัวพี่เลี้ยงเองก็เถอะ มันก็อย่างน้อยก็มันจะดึงอยู่
ได้ซึมซับ
มันซึมซับใช่มันซึมซับ
อา ตรงนั้น
ถ้าทำถ้าคนทำค่ายจริงจะเข้าใจว่า สร้างความทรงจำดีๆให้กับเยาวชนสักคนหนึ่งในอนาคตถ้าเขาได้หวนคิด เขาจะกลับมาอยู่ในแนวทาง
อืม
จริงๆ
มาชาอัลลอฮ์
ถ้าเราเราไม่เราไม่สามารถ จะทำให้ใครอาเลมภายในยี่สิบกว่าวันหรือเดือนหนึ่งหรอก
อืม อืม
แล้วก็ อย่างน้อยๆนะเคยมีผู้ใหญ่บางคนพูดนะอย่างน้อยๆเอาเด็กมาละหมาดยี่สิบวันห้าเวลา
อืม
ผลบุญก็ไม่รู้เท่าไหร่ อ่าอันนี้มันก็
อืม
บางคนก็จะก็จะมีบางทีก็จะแล้วแต่บางคนก็จะอุ้ยมามาต้องเด็กต้องได้เรียน แต่ว่าเด็กอ่ะเรียนตลอดทั้งวันมันเบื่อ
อืม
มันมีกิจกรรมให้มันเล่นให้มันสนุกมันจะรู้สึกชอบ
อืมอือ
ค่ายอบรม ผมว่ามัน มันเป็นด้วยกับส่วนตัวของแต่ละคนมากกว่านะ
อืมอืม
ในอย่างแรกถ้าคนไม่ชอบ
อ่า
ไม่มา
อ่าใช่ใช่ใช่
เหนื่อยให้สนุกให้อะไรแค่ไหนยังไงมันก็ต้องเหนื่อย
เหนื่อย
ถ้าไม่ชอบยังไงก็ไม่มา
อืม
เราว่านะเราอยู่กันแบบพี่น้อง
อืม
มีอะไรเราคุยเราคุยกันแล้วก็ เคยเคยนะชะบาบเนี่ยมันหลายรุ่น
อืม
จนรุ่นหลังๆเนี่ยคือด้วยกับความห่างของอายุของจูกับรุ่นน้องๆ แล้วเราก็ไปชินกับวิธีการ ที่เราคุยกับน้องๆที่อายุไล่ๆกันซึ่งไม่ได้ว่าเขาไม่ไอ้นี่นะหมายถึงว่า ในช่วงของ วัยรุ่นในแต่ละช่วงเนี่ยมันวิธีคิด ก็จะต่างกันสังคมที่เขาอยู่กับ ในแต่ละกลุ่มก็จะต่างกัน แต่ว่า ความที่เราคิดนะจูคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะ ขอบคุณขอบคุณอัลเลาะห์ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ที่ทำให้ให้เขาเนี่ยกล้าที่จะเตือนเรา
อืม
แล้วก็ขอบคุณอัลเลาะห์อีกที่อัลเลาะห์ทำให้หัวใจเราอ่ะ ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยกูแก่กว่ามึงมาเตือนกูได้ไงวะมึงมาอะไรเงี้ยนึกออกปะ รับฟังแล้วก็ได้รู้ว่าเฮ้ยความคิดเขาคิดยังไง คำพูดเราบางทีเราใช้เราใช้เขาเราขอเราบอกให้เขาทำเราชินกับรุ่นเก่าๆที่ที่ไอ้นี่กันคือพวกนั้นมันสนิทกันมากจนมันไม่ได้คิดอะไรมากแต่น้องๆอ่ะเขาก็อยากมาทำ แต่เขาเหมือนก็เขารู้สึกว่าเขายังไม่ไม่สนิทใจอะไรกับเราเท่าไหร่แต่ว่า เขาเห็นงานที่ผ่านมาว่าเฮ้ยศรัทธาชนเนี่ยมัน มันช่วยเหลือกันดีมันทำงานกันสนุกดีแต่เวลามาทำปุ๊บ มันมีความแตกต่างกันทางความคิดทางวัยทางอะไรเงี้ย เขากล้าที่จะบอกว่าเออ จูครับผมขอคุยอะไรด้วยหน่อย
อืม
แล้วเออมีอะไรว่ามาเลยเขาบอกว่าเขาอยากให้เราบอกเขา
อา
แล้วก็ แล้วก็ใช้คำพูดที่มันแบบว่า ไม่ใช่ซอฟต์นะแต่ว่าให้มันไม่รู้สึกว่าเขา ถูกใช้งานอย่างเดียว ไม่ได้ว่าสั่งอย่างเดียวจูก็เลยมองตั้งแต่ จูก็เลยบอกเฮ้ยเออว่าเฮ้ยทำไม เราก็ไม่รู้สึกโกรธเคืองอะไรนะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เออว่ะ นี่เราเราชินกับรุ่นเก่าๆไงพวกนั้นคือนั้นก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือพวกนั้นมันสนิทกันจนแบบว่า
ด่าพ่อล่อแม่ได้ <chuckles>
เออประมาณนั้นอ่ะ
เออคุยเล่นกันได้เออ
เฮ้ยมึง อะไรเงี้ยแต่ว่าน้องๆที่เขาแบบว่าเขาเพิ่งเข้ามาด้วยเขาก็แบบว่า
อะฮะ
เฮ้ยมันมัน hardcore จังอะไรเงี้ยนึกออกป่ะ
<chuckles> เออ
เราก็เอาโอเคเราก็ปรับ แต่เขาก็
อืม
จนกระทั่งทุกวันเนี่ย พวกเขาก็เริ่มรับความ hardcore ของเราได้
<laughs>
อะไรเงี้ยก็คดีก็เริ่มก็ว่ารู้ใจกัน
เออ
อะไรกันมากขึ้นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยทำดีละตัวเราเองเราก็
อืม
ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้มึงใครว่าหามา
อืม
มึงไม่ทำก็เรื่องมึงเราเราก็ไม่ได้ทำดีละเออ
อืม อืม
เราก็ก็คุมหัวใจเราให้เราให้เรายอมรับในสิ่งที่เขาพูดเขานำเสนอมา
อืม
ก็ปรับความเข้าใจกันก็เอา ลุยงานกันต่อจนเรื่องนี้ก็หลายปีนะทุกวันนี้ก็ยังช่วยเหลือกันอยู่
อืม
บางคนกลับไปอยู่บ้านแล้วกลับไปอยู่มี อยู่ไกลแล้วก็
อืม
มีเวลาจังหวะกลับขึ้นมากรุงเทพก็มาช่วยงานอยู่
อื
ด้วยความที่สนิทกัน
ม
เวลาใกล้จะงานเนี่ยก็จะต้องไปวัดไปดูว่าอย่างเมื่อก่อนมันไม่ได้จัดที่ การกีฬาแห่งประเทศไทยใช่ไหม
อ่าจัดหลายที่เลย
จัดจัดหลายที่เวียนกันเริ่มแรกจาก โรงเรียนเทคโนโลยีบางกะปิ นะของอาจารย์ ฮะจีสมพงษ์พระมี
อืม
เขาก็เป็นที่ปรึกษาของมูลนิธิเรานะฮะ แล้วก็ จนพอมาตอนหลังเนี่ยเหมือนก็คือเขาก็ยังให้ใช้อยู่แต่ว่า ความที่พอถึงเวลาเนี่ยคนตั้งใจจะมาช่วยงานเยอะจน สถานที่มันไม่พอ นะฮะก็ย้ายที่หาที่โอ้โหเวียนกันเหมือน เหมือนเหมือนทัวร์ทัวร์
<laughs> สัญจรเลยนะ
on tour สัญจรเลยไปนั่นไปนี่จนจนอยู่ช่วงหนึ่งอยู่สามมีอยู่สามปีอยู่แถวศรีนครินทร์ที่ซีคอน
เออ
ปีนั้นมีอยู่ มีอยู่ปีหนึ่งมันตรงกับฤดูฝน เต็นท์เนี่ย เราจ้างมาลงนะ เสร็จหมดแล้ว
อืม
พอลาแก้บวชแล้วเนี่ยคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราก็ดูเอาชี้ mark จุดเขาเอาลงตรงนั้นตรงตรงนี้ตรงนี้กี่หลังอะไรเรียงมีแปลนมีอะไรอยู่จนมา แก้แก้บวชลาศีลอดเสร็จช่วงมกราวิชาฝนลง ลมมาเต็นท์ล้มทั้งงานโอ้โหยืนมองกันเอาไงวะเนี่ย
โอ้
สุดท้ายแล้วก็ตอนปีนั้นมีเด็กมีเด็กโรงเรียนมีเด็กโรงเรียนฟุตกร นะมีเด็กฟุตกร มุสลิมวิทยาคารบางกอกวิทยาสามโรงมาช่วย
อืม
ก็เอาไง มองหน้ากันเอาไงวะเนี่ยแล้วก็คือเจ้าหน้าที่ที่ไอ้ไอ้บริษัทไอ้ร้านที่เขาลงเต็นท์คือกลับหมดแล้วมันมืดแล้วอ่ะ
อืม เออหมดคนแล้ว
หมดคนแล้วแล้วมันลงแล้วด้วยแต่ที่ว่าจังหวะล้อทดสอบนะลมแรงเต็นท์กิ้งพับเสียหายหลายหลังทำไงอ่ะ
เออ
ก็ต้อง เราก็โทรแจ้งเขาแล้วว่าเต็นท์เป็นงี้นะคือเย็นวันนั้นมันเย็นวันเย็นวันศุกร์งานจะต้องวันเสาร์ บอกเขาแล้วก็ ก็ลุยกันว่าเอาว่า เอาเต็นท์กลับตำแหน่งเดิมให้ได้
อืม
ฝนหยุดลมหยุดแล้วก็ให้รู้ว่าเต็นท์พังกี่หลัง เดินกันทั้งคืนเดินกันอยู่ในน้ำแล้วน้ำเป็นแอ่งกระเดิน
อ๋อแล้วฝนตกโอ้โห
ฝนตกเฉอะแฉะ งัดเต็นท์กันมางัดคืออันไหนกระโดดก็ถอดจับถอดเสาจับพลิกกันนะเอาใหม่หมด
โอ้
ก็ยันเช้ายันเช้ายันบ่ายอ่ะเพราะว่าน้ำก็ขังก็ต้องละหาเครื่องมาวิทย์อะไรเงี้ย
เออ
ก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ว่าเรา
อืม
มันก็เป็น อย่างหนึ่งที่ ก็มองว่า เขาเรียกว่าอะไรงานถ้ามันถ้ามันถ้ามันราบเรียบไปเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ยเราก็
อืม
เราก็เหมือนว่ามันง่ายไปบางทีเราก็ทดสอบเราหน่อยอดทนกันได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
ทิ้งเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
มันก็สนุกมากกว่า เคยเคยมีอยู่งาน จัดฝั่งตรงข้ามซีคอน โอ้โหปีนั้นเก็บขยะกันเมื่อยเลยขยะมันเต็มลานแล้วก็ต้องรีบเคลียร์สถานที่คืนคืนเขาอ่ะ
อืม
ช่วงเช้าอ่ะต้องต้องขยะต้องไม่มีอ่ะ เราเป็นคนใช้สถานที่เราต้องเคลียร์
อืม
นี่ทีมก็โอ้โหเดินเก็บขยะกันสนุก อีกงานหนึ่งก็ยุคแรกๆเลยจัดจัดงานโต๊ะโต๊ะจีนที่ จัดงานโต๊ะจีนที่ศูนย์กลาง
อ่ามีแรกๆเลย
ปีครั้งแรกเลยจัดหาหาทุนซื้อรถตู้รถตู้คันแรกก็พอเก็บพอเก็บฝนมันตก
เออ
พอเก็บก็กินโต๊ะจีนเสร็จปุ๊บฝนตก สมัยนั้นศูนย์กลางยังเป็นสนามหญ้าอยู่เศษอาหารเต็ม
เจอแชะอะไรเนี่ยโอ้โห
เศษอาหารเต็มพื้นเลย
เออ
ก็เดินเก็บเดินเก็บข้าวข้าวข้าวผัดเม็ดบัวเนี่ย
เออ <laughs> เป็นบัวด้วยนะ
โอ้โห ก็แต่ว่าเราคืออย่างหนึ่งที่เราทำแบบนั้นเนี่ย เพราะว่าเรามันเป็นอามานะที่เราต้องรับผิดชอบเพราะว่าเราใช้สถานที่เขา เราจะคืนสถานที่เขาโดยที่เราปล่อยให้มันเละเนี่ยเราถือว่ามันไม่ไม่ไม่มีอามานะ เวลาเวลาเวลามารวมกลุ่มเนี่ยมันจะไม่ได้ทำแค่มันไม่ได้ทำแค่มันทำงานที่มันเป็นภาคสนาม ทั้งหมดเนี่ยของสาธารณชนเนี่ยซะส่วนใหญ่ ออกเยี่ยมก็เคยเพราะเราก็ไปออกเยี่ยมกันเองก็มีเคยแต่ที่ว่า เราจะตอนหลังเราไม่ค่อยได้เน้นเรื่องเยี่ยมเพราะว่า ในรายละเอียดต้องผู้ใหญ่เขาจะ เก็บรายละเอียดมาได้เยอะกว่า คือที่ทำให้เขา งานอยู่งานอย่างหนึ่งที่ทำให้ชะบาบเนี่ย รู้สึกไม่ไม่รู้สึกว่า ขาดทิ้งการช่วยเหลือแบบนี้ไปไม่ได้เนี่ยคือ
อืม
การได้ไปเอาของไปให้เอาข้าวสารเอาข้าวสารของของขวัญรอมฎอนไปให้ เอาเนื้อกุรบันไปให้ มันไปเห็นรอยยิ้มไปได้รับคำขอบคุณให้ได้รับ ให้เขาขอยาซาก็ล้อนะบัง เห็นรอยยิ้มที่เขาได้ของที่เราเป็นคนนำพาจาก ที่พี่น้องบริจาคมา ไปให้เนี่ยแค่นี้มันก็โอ้โหอย่างที่บอกว่าหัวใจมันพองโตมันแบบมันมีความสุขว่า ทำให้คนเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนที่เขาลำบากมีความสุข คืองานเนี่ยเรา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 เต็มที่อยู่แล้วเราเต็มที่ให้เขาเห็น เวลามีปัญหาเนี่ยเราก็แก้ไขปัญหาด้วยด้วยเรียกด้วยด้วยกับความอดทนที่เราที่เราเต็มที่กับมันอ่ะ เราจะไม่แบบว่าถ้ามีปัญหาเราจะไม่ว่ากูไม่เอาแล้วกูเลิก ไม่เราจะไม่ทำให้น้องๆเห็นเพราะมันจะทำให้เขาแบบว่าถ้าเราเป็นแบบนั้นมันจะรู้สึกว่าไม่สนุกแล้ว
อืม
คือเวลามีปัญหาเราก็ไม่ทิ้ง แก้จนมันสุดทางจริงๆด้วยกับความตั้งใจที่เราอยากให้งานมันลุล่วง อะไรแบบเนี้ยมันก็เขาก็จะเห็นว่าเออ
อืม
พวกเรากลุ่มพี่ๆเนี่ย ไม่ว่าจูไม่ว่าบางยูซุปบางมุตฟาเนี่ยที่ช่วยกันเนี่ย ว่าเขาเต็มที่กับงานจริงๆอย่างหนึ่งก็คือผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ทิ้งเราหรอกเวลามีปัญหาเนี่ยบางโรชิดอาชารีจานามีน ก็จะอยู่ช่วยแก้ลุงรอหมัดเนี่ยมีปัญหาก็จะช่วย support กันหมด
อืม
เพราะเราทำงานแล้วมันสนุกเพื่อนๆก็มาช่วยกันมันก็เลยไม่ไม่รู้สึกว่ามันจะต้องมาทิ้งความเป็นวัยรุ่น
อ่า อืม
แล้วก็มาทำงาน เพราะว่าเราเอาความเป็นวัยรุ่นเอามาช่วยช่วยเหลืองานศาสนา
อืม
เอาพละกำลังของเราเอาสไตล์ของเราบางครั้งบางทีอาจจะไม่ได้
อืม อืม
พอดีเสมอกับกับความรู้ความความคิดผู้ใหญ่หรอก
อืม เออ
แต่เราเอาความเป็นเราเนี่ยเป็นรุ่นของเราเนี่ยแล้วก็มาช่วยเหลืองานศาสนา มันก็จะต้องมีผสมกันไปในความเป็นวัยรุ่นในความเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องต้องทำงานร่วมกันอยู่แล้ว
อืม
ไม่รู้สึกว่ามันจะต้องทิ้งวัยรุ่นมาทำงานนี้คือความเป็นเราอยู่ในนั้นหมด เราต้องเป็นผู้ใหญ่แบบที่ ที่ตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเราชอบผู้ใหญ่แบบไหนเราก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละ
อืม
คุยกับเขายังไงในวันที่ในวันที่เด็กมันมีปัญหาในตอนที่เราเป็นวัยรุ่นแล้วเรามีปัญหาเราอยากอยากคุยกับผู้ใหญ่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นแบบนั้นแหละคุยกับเขาอยู่ใกล้ๆ อย่าไป เด็กมันไม่ชอบผู้ใหญ่ด่าหรอก
อืม
ใช่ไหมเฮ้ยมึง เด็กไม่ชอบหรอก เฮ้ยมึงไงวะมีมีอะไรวะเล่าให้กูฟังหน่อยดิหยอกล้อ แล้วค่อยแทรกไป แทรกแทรกบทเรียนชีวิตตัวเองที่เคยผ่านมาให้เด็กๆเขาให้รู้ว่า ถ้าเขามีปัญหาเรื่องแบบนี้ ยาเสพติด มันเป็นยังไงนะเรื่องความรักหนุ่มสาวมันไม่ดีแบบไหน อะไรที่ที่ผู้ใหญ่เคยผ่านมาเราค่อยแทรกให้เขารู้ว่า สุดท้ายแล้ว วะลอฮุอาลัมเขาจะรับฟังแล้วเอาของเอาความคิดเราไปปฏิบัติไหม ถ้าเขารับฟังแล้วเอาไปปฏิบัติเลยก็ทำดีแล้วแต่สุดท้ายถ้าเขาไม่ได้ใส่ใจและเขาไปเจอปัญหาอย่างน้อยไอ้สิ่งที่เราเตือนไปวันนั้นน่ะ เขายังได้นึกบ้างว่าเออเฮ้ยผู้ใหญ่เขาเคยเตือนเรามาแบบนี้แบบนี้นะ เวลาเราเจอปัญหาแบบนี้เราควรจะแก้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย จูจำตัวคือตอนที่จูไปเรียนที่โรงเรียนศาสนูปถัมภ์ทีแรกนะ วิชาวิชาหะดีษ นี่ แล้วก็ทุกวันเนี้ยจำได้แค่นิดเดียว หะดีษบทเนี้ยจำได้ไม่เยอะหรอก การงานเนี่ยทุกๆการงานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอยู่กับเนียต ใช่ไหมอินนามันอะมาลุบินนียะเนี่ยจำได้แค่นี้จริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรเนี่ย เราตั้งเนียตให้ดี ใช่ไหม ตั้งใจจะเนียตเราอยากทำงานอาสา ทำเพื่อใคร ทำเพื่อให้หญิงเห็นว่าให้กูทำงานอาสานะเว้ย ไอ้ทำให้ให้ให้คนให้คนข้างบ้านเห็นให้กูช่วยเหลือนะเว้ย หรือเราจะทำเพื่อผลบุญ เราเนียตอะไรเราได้แบบนั้น เพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่อยากจะฝากถึงน้องๆเยาวชนวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ต่างๆผู้ใหญ่ทุกคนที่ในแวดวงที่ที่ อันนี้ก็แล้วแต่ ให้ตั้งมั่น กับเนียตให้ดี อยากทำอะไรอยากช่วยเหลือใคร ทำหนึ่งนะเนียตให้ดีสองทำด้วยหัวใจที่อิคลาส อย่า อย่าโชว์อย่าอวด เพราะฉะนั้นมันไม่เหลือ มันจะไม่เหลือใน ในสิ่งที่เราจะได้รับจากผลบุญเลย
และนี่คือเรื่องราวของจูมินนะครับที่หลายๆคนรู้จักเหล่าชะบ๊าบอาสาศรัทธาชนรู้จักนะครับคนที่ทำหน้าที่ประสานระหว่างน้องๆชะบ๊าบอาสาศรัทธาชนรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่คณะกรรมการของมูลนิธิศรัทธาชนเหล่าชะบ๊าบอาสาผู้อยู่เบื้องหลังการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานวันเด็กกำพร้าวันผู้ศรัทธาหลั่งน้ำใจหรือว่าการแจกของให้กับเด็กกำพร้าการมอบเนื้อกุรบานในโครงการเนื้อก้อนโตเพื่อชาวกำพร้าหรืออีกหลายๆกิจกรรมที่เหล่าชะบ๊าบอาสาศรัทธาชนได้ลงมือทำกันไม่ใช่แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงนะฮะเป็นวันเป็นคืนรวมไปถึงหลายปีที่ผ่านมาที่เขาได้ทำหน้าที่ตรงนี้อย่างขมักเขม้นอย่างขันแข็งกันเลยทีเดียวเสียงเดียวที่เขาพูดเหมือนกันเลยคือเขาทำให้เด็กกำพร้าเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาวันนี้ Yes I Am หมดเวลาครับจนกว่าจะพบกันเวลาเดียวกันนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์